แจ่วอีปูพี่น้อง แจ่วอีปู ลวกผัก เต็มถาดเลยจ้า
สาวอูแล้วเราตีบ่าวก๊อตหิวข้าวแล้ว
มาจ้ามา พาพี่น้องไปกินเลยจ้า บ่าวก๊อตจ้า
ครับผม ครับ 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 สาวอูครับ ได้หยังสู่พี่น้องกินเนาะ
แจ่วปูจ้ามื้อเนี่ย
แจ่วปู แจ่วปู ปูอันใดสาวอู
นี่เลย
โอ้โห พี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวก๊อตสิพาพี่น้อง FC แฟนคลับ มากินแจ่วอีปูพี่น้องครับผม
ตำพริกปลาร้าจ้า อันดับแรก
โอ้ สาวอูคือจัดได้งามแท้สาวอู
จ้า
ครับพี่น้อง ผัก
เฮ็ดสู่พี่น้องกินต้องเฮ็ดงามๆ
ผักก็บ่หลายดอกพี่น้องครับผม ก็อยู่กินจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
พริกจี่เด้เนี่ยบ่าวก๊อต
อ๋อ จี่พริกแล้วมาตำ
จ้า
เฮาก็แกะปูใส่เนาะสาวอูเนาะ
จ้า แม่น
ปู บ่มีปูนาก็เอาปูทะเลเนี่ยพี่น้องครับ ได้คือกันครับผม ได้คือกันครับ
โอ้ย ไอแล้วบัดเนี่ย ตำพริกกับบ่าวก๊อตเอ้ย มือล้างสะอาดแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า
นี่ครับ เอามาเบิ่งสาวอูตำแจ่วปูครับมื้อนี้พี่น้องครับผม นึ่งข้าวนึ่งน้ำเลยครับเด้อ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ใส่ข้าวใส่น้ำแล้วก็ใส่กล่องใส่หยังมาเตรียมหิ้ว ใส่กระต่าใส่ซองมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับ มากินข้าวกับบ่าวก๊อตเด้อ โอ้ สาวอูไอครับ ตำบักพริก ไอบักพริกมันก็ขึ้นตามดังตามคอไปพี่น้อง น้ำดี น้ำดี โอ้ น้ำ น้ำพี่น้อง น้ำ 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 น้ำสาวอูกันนะ เอาครับ น้ำ น้ำ โอ้ พี่น้องเอ้ย กี้เสร็จไหมพี่น้อง ไอมันขึ้นตามดังตามคอทีครับ ผักกะจัดเรียบร้อย เอา อันนี้อหย่างเนาะครับเนี่ย โอ้ ยังบ่ทันแล้วเท่าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็คือสิคือฮู้อยู่เนาะ แม่นหยังครับเนี่ย
เนี่ย บ่าวก๊อต
โอ้ ฉ่ำๆ เลย ตูดไก่
แกะแล้ว
ย่าง เข้าใจแล้ว เอา สาว เอาเว้าความเป็นจริงเด้อสาวเอ้ย นี่ล่ะ ครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวเขาวางซั่นที เพราะว่าเขากินแต่ปูนาเนาะ
แม่น
แจ่วน่ะ เบิ่ง ลองเอาปูนี่ ลองเบิ่ง มันก็
คือกันบ่
คือกันเนาะ กับปู มันหักอยู่ทะเลเนาะ อยู่ทะเล อยู่น้ำเค็ม
โอ้ บ่าวก๊อตเบิ่งเนี่ย มันฟุยดูพุ่นน่ะ
พี่น้องครับพุ่นน่ะ เอาครับ เอา นึ่งข้าวนึ่งน้ำใส่ บ่าวก๊อตบ่กวนพี่น้อง FC แล้ว
บ่กวนบ่ได้
<laughs> เออ เขาบอกพี่น้องกัน นึ่งข้าวนึ่งน้ำตลอด ดังไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำ ผู้ใดมีเตากอบเตาแก๊สก็ง่ายๆ คันผู้ใดยังมันก็ฟันฟอกฟันฟืนเด้อพี่น้องเด้อ ดังไฟ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เดี๋ยวบ่าวก๊อตบ่กวนแล้ว เดี๋ยวบ่
บ่กวนบ่ได้เด้พี่น้องเพีย
เอ้า ติ โอ้ อันนี้ต้มปลาร้า โอ้ พี่น้องครับ หม้อปลาร้า ปลาร้าต้ม เอาแจ่วไว้ที่กัน ให้พี่น้องเบิ่งเลยติ เอากัน เอา
แจ่วตัว
แจ่วเลย เอาแจ่วเลยเนาะ เอา เดี๋ยวพี่น้องถ้านึ่งข้าวแล้วเด้อติล่ะ
ถ่าอยู่พี่น้อง ถ่าคือเก่าละ
แจ่วถ่าก็กับพี่น้องครับ บ่กินง่ายหรอก พุ่นละ พี่น้อง FC มาพร้อมหน้าพร้อมตากันพุ่นละพี่น้องครับผม โอ้ ครับผม เอาชูรสกับน้ำปลาร้าต้มแม่นบ่ โอ้
จ้า น้ำปลาร้าต้ม ปลาร้าต้มสุก
นี่ครับพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะครับ พุ้นน่ะ โอ้ มันก็คือกันตั๊ว สมมุติเนาะ ต่างแค่ว่ามันอยู่อันแหล่งใดซื่อๆ บ้านเฮาก็อยู่นำอีสาน บ้านเฮาอยู่บนบ้านนอกเนาะ นี่ก็อยู่ทะเล สาวตักให้บ่าวก๊อตชิมแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไปบ่าวก๊อต
ข้าวเหนียวอยู่ไสสาว ข้าวเหนียวอ่ะ เตรียม
เอา เดี๋ยวนี้เลย บอกพี่น้องก่อน บอกพี่น้องก่อน ไปลักไปจ้ำก่อน
โอ้ย น้องพี่น้องเอ้ย มา มาเด้อครับผม กินข้าวนำบ่าวก๊อตครับผม พี่น้องเอ้ย บางหันสาวให้บ่าวก๊อตชิม โอ้ย อย่าว่าบ่าวก๊อตปากเปลี่ยนสาวเอ้ย บ่แม่นย่องดอก โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้องครับ แซ่บ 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 ไม่ว่ามันนี่แล้ว นี่แล้ว เกิดมาเนี่ย แต่เกิดมาเนี่ย แจ่วอีปูทะเลบ่นี่แหม ห่วย มาสร้างว่า พี่น้องเอ้ย หรือผู้ใดเคยอยู่เคยกินจังซี่ก็ได้คือกัน หรือจังใดเม้นเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เม้นเข้ามาบอกบ่าวก๊อตแหน่ โอ้ย ก็ได้ตัวบ่าวก๊อตมาทันทีก็ว่าไปตัว <laughs> บอกไป บ่าวก๊อตก็ได้ บอกม่วนพี่น้องเอ้ย
โอ้ ของแซ่บเนี่ย บ่าวก๊อตบ่ฮู้จัก
พุ้นน่ะ ตกแต่งให้สวยงามพี่น้องเอ้ย
บ่าวก๊อตบ่ฮู้จักไหมพี่น้อง
ครับผม โอ้ พุ้นน่ะครับ
เอาข้าวมาตุ้ยโคกด้วยเนี่ย บ่าวก๊อต
เออ งามๆ พี่น้อง งามๆ โอ้ ครับ ติดตามครับผม
นี่เด้อจ้าพี่น้อง แนวกินบ่าวก๊อตมื้อนี้ อบตูดไก่จ้า แจ่วอีปูพี่น้อง แจ่วอีปู ลวกผัก เต็มถาดเลยจ้า
สาวแล้วเราตีบ่าวก๊อตหิวข้าวแล้ว
มาจ้ามา พาพี่น้องไปกินเลยจ้า บ่าวก๊อตจ้า
ครับผม ครับ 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 <laughs> สวัสดีครับ บ่าวก๊อตอีสานแชนแนลครับผม พบกับบ่าวก๊อตอีกไหมคือเก่าครับผม คนตายิ้มหมดคือเก่าครับ มื้อนี้พี่น้อง ได้แจ่วปูพี่น้องครับ กับผัก ล้อมวงด้วยผักพี่น้องเอ้ย กับนี่ย่านบ่ฮู้ว่าเป็นปูอิหยังพี่น้อง ปูทะเล โอ้ ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย อันนี้ครับคือกระนนดากครับพี่น้อง <laughs> เว้าได้บ่ล่ะ เออ เว้าได้อยู่วะ ครับผมนี่ ตูดไก่พี่น้อง โอ้ย เอา บ่รอช้าเนาะพี่น้องเนาะครับ เอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวก๊อตอีสานแชนแนลนะครับเด้อ ครับ อันฝากเพจนำเด้อพี่น้องเด้อ อันบ่าวก๊อตอีสานแชนแนลนะครับ เพจครับ ทั้งเพจพี่น้อง ครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องครับผม ที่เคารพรักสู่ผู้ทุกคนครับ เอา บัดนี้สิชวนพี่น้องเอฟซีสู่คนมากินข้าวกินน้ำนำกันได้บ่เนี่ยพี่น้อง ครับ บ่รอช้าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาไปเฮ้อ เอามาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง โอ้ บ่ โอ้ อย่าว่ามาเบิ่ง มากินข้าวนำกันครับ โอ้ เนาะ อุ้ย ฉ่ำๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขนุนดัก <laughs> ขนุนดักซั่น บ่าวก๊อตก็เอิ้นจั่งซี้เนาะ ที่ว่าพี่น้องเอิ้นว่าได้ตูดไก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหั้นเอิ้นผิดเนาะ เอิ้นกึนซั่น โอ้ย มันบ่แม่น นั่นกึนนั่นไต โอ้ย อัน ครับ โอ้ ผักมีบักแตง หน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อไม้ต้ม บักถั่ว บักถั่วพี่น้อง <laughs> สาวโอ สาวโอมัดบักถั่วพี่น้องเอ้ย มัด เอ้ย มีบักถั่วส่ำนี้แหละพี่น้อง น้อยๆ ครับ บักบวบ นี่ ย่านคนบ่ฮู้ว่าแจ่วปู เอา บ่รอช้าครับผม เอาจั่งใดก่อน จ้ะ คุยเด้อพี่น้องเอ้ย จ้ำเนาะ บ่ต้องจ้ำดอก เฮาคุยเนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องเอ้ย หาว่าบ่าวก๊อตตั๋ว เออ แซ่บอ่ะพี่น้อง หอม หอมมันไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย เออ ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย เกิดมานี่แหละ ก็ได้กินแต่ปูนาขาเกเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินแต่ปูนาบ้านเฮา อู้ ขนมดักซิมขนมดัก ฉ่ำๆ เลยพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วปูไปเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ คันบ่าวก๊อตเว้าแล้วปฏิวัติตั๋ว ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮากะคือตามคลิปแหละครับ จี่อีปู แล้วก็มาแกะเอา เอาแต่หม่องส่วนโตมันน่ะพี่น้อง เฮาก็ตำพริก เอาพริกจี่ก่อนพี่น้อง จี่ก็ได้ คั่วก็ได้พี่น้อง จี่พริก แต่ว่าคันผู้ใดสิใส่หอมแดงก็ได้ครับ อันนี้สูตรของสาวโอนี่บ่ใส่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ อันนี้คืออาหารสูตรแจ่วปูนี่สูตรชุมแพพี่น้อง สูตรชุมแพ คนชุมแพพี่น้อง <laughs> คนชุมแพครับพี่น้อง บ้านสาวโออยู่ชุมแพพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ้านบ่าวก๊อตอยู่พุ้น อยู่พุ้นพี่น้องครับ ร.8200 พี่น้อง บ่าวก๊อตเป็นลูกทหารตั๊ว <laughs> โอ้ ครับผม โอ้ กัดตูดฉ่ำๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กัดตูด หน่อไม้ต้ม คันแม่นอยู่บ้านชุมแพพี่น้อง หน่อไม้นี่ ขึ้นภูพี่น้องเอ้ย ภูเวียงเฮา หน่อไม้นี่ หน่อไม้ภูเวียงแซ่บด้วยพี่น้องครับ ผู้ใดได้ไปอยู่ไปนั่นอยู่หั่น ได้ขี่รถผ่านได้กินหน่อไม้ภูเวียงนี่โธ่ คักพี่น้อง บักเขือก็บ่งามดอกพี่น้อง บักเขือมันถืกความเย็น มันหนาว แต่ก็แซ่บหวานก็เลยพี่น้อง บักเขือก็ได้ บักบวบ บวบต้ม พี่น้องเอ้ย จ้ำไปนะ แจ่วปู โอ้ แซ่บพี่น้อง โอ้ ติดใจเด้อพี่น้องเอ้ย แจ่วปูเลย เพลงไหนฮะ มามักแล้วเด้อฮะ ว่าทาขี้ก็ได้ว่าได้บ่พี่น้อง <laughs> มัก บอกไปพี่น้อง มักหลายพี่น้องเอ้ย เกิดมาไหม ครั้งแรกในชีวิตไหม แจ่วปูทะเลว่าซั่นว่า โอ้ย เออ โอ้ย ขอขอบคุณไปยังแม่ครัวด้วยครับนะ ที่สรรหาเมนูนี้ให้กินครับผม โอ้ เดี๋ยวหอมแก้มเด้ ใส่เนื้อแม่ครัวใส่เนื้อ ประกาศหาแม่ครัวก็ได้ แซ่บ แม่ครัวยิ้มปุยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้ก็มักพี่น้องเอ้ย กระนนดากนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้องว่าซะเนาะ เอิ้นมาแต่พุทธพื้นดีวะ ตูดไก่ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย มักหลายแท้แจ่วปูนี่ มักสุดยอดเลยบ่ บ่เจ็บหรอกพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ พี่น้องอาจสิเฮ็ด เคยเฮ็ดแล้วก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวก๊อตกะนี่ละครั้งแรก เว้าแล้วเว้าอีก เว้าบ่จบ <laughs> แล้วมันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แต่ธรรมดา บัดนี้ก็ที่คลิปหน้าก็ที่เป็น อยากให้สาวโอเฮ็ดอันนั้นให้กินอยู่พี่น้อง อันแจ่วกุ้งไหมพี่น้อง แจ่วกุ้งอันนั่นล่ะ กุ้งอันนั่นล่ะ แต่ว่าที่แจ่วสุกแจ่วดิบเนี่ย มาลองรอเบิ่งผลงานครับพี่น้อง คันแซ่บนะ เว้าลิ้นพันกันเถอะนะ บอกก่อนอะ ต้องคำหน่อยพอเดี๋ยว บ่คักแต่ว่า พี่น้องเอ้ย สุดยอด พี่น้องเอ้ย ขอลมที่เบิดกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้าน คิดฮอดซ่องพี่น้องเอ้ย คิดฮอดอีสานบ้านเฮา คิดฮอดเมืองไทย แต่ก็ต้องสู้ก่อนพี่น้อง หาเงินเลี้ยงครอบครัวด้วยพี่น้อง แฮ่งกินแฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย หวานเข้าหวานเข้านะ โอ้ ตูดไก่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ เมนูนี่สุดยอดครับ เนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ย เมนู แม่ครัวอยู่ไสเนาะ แม่ครัวเนี่ยเนาะ เอิ้นมาให้เบิ่งหน้าหน่อยนะ แม่ครัวเนี่ย สาวอูอยู่ไสเนาะ สาวอูเนี่ยเนาะ นอนหลับไปเนาะ น้ำบวบๆ ออกพี่น้อง อ้าว พี่น้องครับผม บัดนี้ มื้อนี้ก็แล้วอีกไม้คาบหนึ่งพี่น้องครับผม ที่เฮ็ดกินเช้า กินเที่ยง กินแลง หรืออยากยามใดก็เฮ็ดครับ เมนูนี้บ่ยากครับผม พี่น้องครับ บ่หาแต่ปูนาปูหยังพี่น้องครับ ปูทะเลเฮานี่แหละพี่น้องครับผม ว่าก่อนก็หาคนที่ฮู้เนาะ ก็ฮู้แต่ว่าแจ่วปู แจ่วปูก็เฮาอยู่อีสานบ้านเฮาเนาะ อยู่ไทย หรือว่าอยู่จังหวัดใดก็ที่เพิ่นมีปูก็ว่าจะกินปูนาปูหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เคยว่าเห็นเอาปูทะเลมาตำแจ่วจักเทื่อครับผม ก็พาพี่น้องกินข้าวกินน้ำคือเก่าครับ บ่มีหยังเนาะ คลิปนี้พี่น้องเนาะ ตูดไก่ก็บ่หลายดอกครับ เบิดแล้ว <laughs> ครับ คลิปนี้ก็บ่าวก๊อตก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็ขอฝากพี่น้อง FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวก๊อตอีสานชาแนลด้วยนะครับเด้อ ครับผม ขอบคุณล่วงหน้าครับผม โอ้ย <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าครับผม ติดตามบ่าวก๊อตเด้อครับผม คลิปหน้าก็มีคือเก่าครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ